What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับนี่เจอกับเทพพิกรประจำวันเสาร์ที่ 27 เดือนเมษายนนะครับทองคำเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะไม่สวยเลยนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าทองคำนั้นได้ปิดเป็นแท่งแดงเต็มแท่งเลยนะฮะมากกว่าแท่งเขียวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกนะฮะบ่งบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยทองคำจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนครับเดี๋ยวฟังข่าวคุณต่อกันก่อนเลยกันนะฮะเดี๋ยวมาพบกับการวิเคราะห์ครับกับผมครับ
What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับ สวัสดีครับ สำหรับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากการเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเพิ่มขึ้นตามคาด ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐก็ลดลงหลังจากการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็ทำให้สัญญาทองคำมีความน่าดึงดูดใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับเปิดเผยว่าดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ Headline PCE ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น 2.7% นะครับ ซึ่งก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 2.6% นะครับ เมื่อเทียบรายเดือนครับ ดัชนี PCE ทั่วไปปรับตัวขึ้น 0.3% ในเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับ ส่วนทางด้านของ Core PCE ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน และเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสำคัญก็ปรับตัวขึ้น 2.8% ในเดือนมีนาคมเมื่อเทียบกับรายปีนะครับ หลังจากที่ปรับตัวขึ้น 2.8% เช่นกันในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็ยังสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 2.6% นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับที่ต้องจับตาเลยนะครับก็คือการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับที่จะมีขึ้นในคืนวันพุธที่ 1 พฤษภาคมนะครับเวลา 1 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคาดการณ์กันว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.50% ก็ขอเชิญนักลงทุนติดตามกันได้ครับตอนนี้ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับสวัสดีตอนนี้ฮะดูกับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกเลยนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามจริงครับทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นได้ทองคำได้มีแรงเทขายนะฮะลงมาทดสอบที่บริเวณ 2,304 เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้ขึ้นไปสูงสุดนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,384 เหรียญ 87 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้นะฮะแต่คุณทองคำนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้ไม่สวยเลยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณทองคำนั้นปิดเป็นแท่งแดงมากกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เป็นแท่งเขียวเห็นไหมฮะเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเป็นแท่งเขียวแต่สัปดาห์นี้ทองคำเนี่ยได้ปิดเป็นแท่งแดงมากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาบ่งบอกว่า มีแรงขายมากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะมองว่านะฮะตอนนี้เนี่ยคุณทองคำเนี่ยได้มีแรงเทขายนะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยได้หลุดเส้นสีเหลืองเมื่อไหร่นะฮะทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะลงแบบแรงๆนะฮะขอย้ำว่าเมื่อคุณทองคำนะฮะหลุดเส้นสีเหลืองทางที่ทีมเราขีดไว้เมื่อไหร่เนี่ยจะหลุดแบบแรงๆนะฮะสังเกตดีๆนะฮะจะเห็นว่าเราทำเส้นสีแดงเนี่ยเป็นลิ่มเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมขึ้นไปนะฮะและมีแนวต้านสำคัญนะอยู่บริเวณเส้นสีเขียวนะฮะคุณทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าทองคำสามารถ rebound ได้ถึงบริเวณ 2,396 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 2426 แนวนี้มาทางทีมเรานะฮะแนะนำว่าควรจะเปิดสนะฝั่งขายนะฮะขอย้ำนะฮะว่าคุณทองคำนั้นควรที่จะเปิดสนะฝั่งขายนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าเกิดชน 2426 แนวนี้ไม่ผ่านนะฮะหรือบริเวณ 2390 ไม่ผ่านเนี่ยคุณทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะ sideway หรือลงแบบแรงๆนะครับขอย้ำเลยฮะ
Trading Life.
ครับตัวนี้ครับทองคำนะครับประจำสัปดาห์ภาพที่2นะฮะหลายๆท่านถามผมมาว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยจุดดักซื้อที่น่าควรซื้อที่สุดอยู่จุดไหนนะฮะทางทีมเรานะฮะเลยทำภาพนี้ขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้ตามวงกลมสีขาวนะฮะจุดดักซื้อที่ดีที่สุดนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,292 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าเส้นสีฟ้าแนวนี้เป็นแนวรับของคุณทองคำหลายแท่งเทียนเหลือเกินฮะคาดว่าคุณทองคำคงไม่หลุดง่ายๆนะฮะลงมา 2292 อาจจะดักซื้อได้นะฮะและเมื่อทำการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2,390 เหรียญถึง 2,420 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ให้เปิดขายทำกำไรนะฮะขอย้ำว่าถ้าทองคำนั้นจะลงนั้นคาดว่าจะลงมาทดสอบที่ 2292 ก่อนนะฮะและน่ามีแรงซื้อกลับขึ้นไปก่อนนะฮะถึงยังไงเนี่ยทองคำทุกครั้งก่อนจะลงนะฮะต้องมีแรงซื้อกลับขึ้นมาก่อนและถ้าไม่ผ่านบริเวณ 2390 ถึง 2420 แนวนี้เป็นจุดดักขายนะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสลงมาแบบแรงๆนะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดเส้นสีฟ้าเมื่อไหร่ที่ 2292 นะฮะทองคำเนี่ยก็จะไปต่อบริเวณเส้นสีแดงได้เลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,184 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ 2184 มองว่าทองคำถ้าเกิดหลุดลงมาจะต้องมาที่บริเวณ 2184 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ฮะหรือการทองคำนะครับรายเดย์ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามจริงๆครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยตีเป็น channel คู่ขนานให้กับทุกท่านดูเลยนะฮะว่าบริเวณรับเส้นสีเหลืองตามวงกลมสีฟ้าและวงกลมสีเหลืองทั้ง 3 ครั้งเนี่ยบ่งบอกว่าทองคำนะฮะมีนัยสำคัญมากๆเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,318 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำเลยนะฮะบริเวณเส้นสีเหลืองเห็นไหมครับว่าทองคำเนี่ยชนมาหลายๆ ครั้งแล้วไม่เคยหลุดเลยนะฮะจะมีนัยสำคัญทางกราฟิกมากๆเลยนะฮะเพราะว่าขีด trend line แล้วก็มีจุดวงกลมถึง 3 ครั้งแล้วไม่หลุดนะฮะบ่งบอกว่าแนวแบบนี้เนี่ยจะมีนัยสำคัญมากๆเลยของคุณทองคำนะครับและทองคำนะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาเนี่ยถ้าทองคำเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปถึงบริเวณ 2,389 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวต้านบริเวณเส้นสีฟ้าด้านบนได้นะฮะทางทีมเราแนะนำให้เปิดสำหรับฝั่งขายก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำชนแล้วไม่ผ่านนะฮะก็จะลงแบบแรงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปนะฮะต้อง cut loss ฝั่งขายออกนะฮะเพราะทองคำนั้นจะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปชนบริเวณเส้นสีขาวด้านบนเห็นไหมครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ 2,460 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะขอย้ำว่าโดยประมาณนะฮะ2460 ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถจะผ่านบริเวณ 2389 ปิดเป็นแท่งราย day เนี่ยสูงกว่า 2389 ขึ้นไปได้ควรจะ stop loss ฝั่งขายนะฮะขอย้ำนะฮะและเพราะทองคำจะไปทดสอบบริเวณเส้นสีขาวด้านบนอยู่ที่บริเวณ 2,460 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ
Trading Life.
ครับตอนนี้ดูกราฟทองคำในกราฟราย day ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามอีกหนึ่งภาพเลยนะฮะหลายท่านถามผมมาว่าควรจะดักซื้อทองคำเนี่ยดักซื้อที่เท่าไหร่เห็นไหมครับว่ากราฟราย day นั้นบ่งบอกชัดเจนแดงแจ๋เลยนะครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดจะเข้าซื้อนะฮะควรเข้าซื้อที่บริเวณ 2,295 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้บ่งบอกว่าทองคำนั้นมีแนวรับของคุณทองคำหลายๆ ครั้งแล้วเห็นไหมฮะไม่หลุดเลยนะทองคำเนี่ยกำลังจะเล่นอยู่ในโซนแนวนี้เลยนะฮะและถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถขึ้นไปเนี่ยขึ้นไหนฮะก็ขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ 2,389 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้เลยนะฮะถ้าเกิดขึ้นไปและไม่ผ่านนะฮะทองคำเนี่ยก็จะโอกาสร่วงแรงๆนะฮะเห็นไหมคนใดที่ทางทีมเราบอกว่าทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปถึง 2389 สังเกตที่ RSI ด้านล่างเห็นไหมครับตามวงกลมสีเขียวเนี่ย RSI เนี่ยเริ่มที่จะยกฐานสูงขึ้นแล้วนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยกราฟ 3 4 แท่งราย day นั้นมี low ที่เท่ากันนะฮะแต่ RSI นั้นยกฐานสูงขึ้นบ่งบอกว่าคุณทองคำนั้นได้มีแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนนะฮะอย่างต่อเนื่องนะฮะและมีแรงอย่างสูงเลยฮะที่จะขึ้นไปชนที่บริเวณ 2,389 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้มานะฮะทางทีมเราแนะนำให้เปิดทางฝั่งขายนะฮะขอย้ำว่าชน 2389 ต้องขายนะฮะแต่จุด stop loss ของเรานะฮะถ้าเกิดว่าราย day นั้นสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณนะฮะ 2,397 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็ควรที่จะ stop loss ฝั่งขายนะครับขอย้ำถ้าเกิดปิดเป็นแท่งเขียว ยืนเหนือบริเวณ 2,399 เหรียญ97 เหรียญต่อทรอยออนซ์ควรที่จะ stop loss ฝั่งขายนะฮะขอย้ำเลยนะครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ฮะด้วยกราฟทองคำกับไกล4ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำใน4ชั่วโมงนั้นเห็นไหมครับภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้น3เส้นนะฮะเส้นสีเขียวเส้นสีฟ้าและเส้นสีเหลืองนะฮะบ่งบอกว่าแนวรับทั้ง3เส้นนี้เป็นแนวรับและแนวต้านที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะฮะและได้มีเส้นตรงกลางเป็นเส้นสีแดงสีของสายไหมครับว่าตามวงกลมสีขาวทองคำนั้นไม่เคยหลุดเส้นสีแดงด้านขวามาเลยนะฮะ2-3วันก่อนที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับว่าไม่เคยหลุดเส้นสีแดงลงมาเลยนะฮะและทองคำนะฮะถ้าเกิดหลุดเส้นสีแดงนะฮะก็จะลงมาทดสอบที่เรน2,329 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2329 แนวนี้เป็นจุดซื้อจุดแรกของทีมเรานะฮะและจุดซื้อสุดท้ายของทีมเรานะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,295 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยนะฮะและเป้าทำไรเป้าแรกนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,361 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้เลยฮะมองว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดชน 2361 เมื่อไหร่นะฮะทองคำเนี่ยก็มีโอกาสจะย่อลงมาที่บริเวณ 2,329 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะและคาดว่านะฮะต้องเก็บพลังก่อนนะฮะและจะสามารถทำลายเป้าบริเวณ 2,361 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ครับ
Trading Life.
และตอนนี้ครับหรือครับคำนะครับราย4ชั่วโมงภาพ2นะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะขีดเส้น trend line 4องศาเป็นเส้นสีฟ้าเห็นไหมฮะจากซ้ายมือเห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยขีดลงมานะฮะบ่งบอกว่าแนวรับซื้อของคุณทองคำนะฮะในราย4ชั่วโมงที่สำคัญนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,330 เหรียญถึง 2,326 เหรียญคือนี่คือเป้าแรกนะฮะและเป้า2นะฮะจะอยู่บริเวณเส้นสีฟ้าด้านล่างนะฮะเป้าหนึ่งนะฮะจะอยู่ที่บริเวณ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะ 2,300 เหรียญถึง 2,310 เหรียญต่อทรอยออนซ์อันนี้คือเป้า 2 ของการดักซื้อของคุณทองคำนะฮะและเป้าสุดท้ายนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,290 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะ 2290 นะฮะทั้ง 3 แนวนี้มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่วันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาเนี่ยจะมีแรงเทขายลงมาทดสอบนะและคาดว่าก่อนทองคำจะลงแรงนะฮะน่าจะขึ้นไปทดสอบได้ถึงบริเวณ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวจุดดักขายนะฮะ 2390 ถึง 2420 แนวนี้เป็นจุดดักขายของทีมเราเลยครับฟันธงครับถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญใช่ไปก่อนสวัสดีครับ
What you buy? ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.